ไปต่อ
Perspective ในสัปดาห์นี้ครับ เริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ ด้วยเรื่องราวที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณผู้ชมในการที่จะลุกขึ้นมาทำเพื่อคนอื่นครับ เรื่องที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ กับการที่พี่ตูนbodyslam ลุกขึ้นมาบอกกับสังคมว่า เขาจะวิ่งเป็นระยะทางกว่า 400 กิโลเมตร จากกรุงเทพไปยังอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อหาเงินบริจาคจากคนไทยนำไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลที่กำลังขาดแคลนอยู่ เริ่มต้นมอบให้ที่โรงพยาบาลบางสะพานเป็นที่แรกครับ ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า 9 คนละ 9
คือจริงไม่ใช่บ้านเกิดเขาแต่พี่เขาทำเพื่อคนบางสะพานนะยอมรับใจของพี่เขามาก
เฮ้ยแบบนี้มีด้วยเหรอ เฮ้ยมาวิ่งตั้ง 400 โลวิ่งลงมาเนี่ยนะ ทั้งที่เราขับรถมาเนี่ยเหนื่อยจะตาย บางอย่างเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปได้
คนเราก้าวจาก1ก้าวกว่าจะตายไม่รู้กี่แสนก้าวมันไปได้ถึงหมื่นหมื่นแสนแสนไมล์แต่ว่าการที่919แล้วทำประโยชน์ให้เนี่ยมหาศาลมากค่ะ
ยอดบริจาคตอนนี้ที่ประชาชนทั้งประเทศร่วมบริจาค
ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ล้านบาทแล้วครับ ตอนนี้ที่ออกวิ่งครับ
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับ ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่พี่ๆสื่อมวลชนจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ครับ
และเพิ่มศูนย์ตัวท้ายไปอีกตัวหนึ่งครับ 40
40 ล้าน 40 ล้านนะครับ 10 วัน 400 กิโลเมตรเอาดูครับ อะไรก็อาจเกิดขึ้นได้นะครับ